ในบทนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้ จาก CSS นะฮะ CSS คืออะไรนะครับ มีหน้าที่อะไรนะครับ แล้วมันจะเป็น มากไหมในการเขียนเว็บเพจนะครับ และมันใช้งานร่วมกับ html อย่างไรนะครับ ให้ CSS นะครับ มันจะมี เป็นแบบ internal นะครับ กับ สอง แบบ external นะครับ internal เนี่ย มันจะเป็นการ ใส่ style sheet หรือ CSS นะฮะ อยู่ในเพจแต่ละเพจไปเลยนะครับ อย่างเช่น lesson สี่ เนี่ย เราก็ใส่ style sheet ไว้ที่นี่ มาดูแบบ internal ก่อนละกันนะครับ สิ่งแรกนะครับที่จะต้องทำก็คือ อให้เราไป ประกาศนะครับ เขียนนะว่า style type นะครับ ให้เป็น text แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดด้วย tag style เขียนในส่วนของ head นะฮะ จากนั้น ให้เขียนว่า body นะครับ เครื่องหมายก้ามปูนะฮะ เขียนบอกว่า background color นะครับ เป็นสมมติสีเขียวนะฮะ แล้วก็ semicolon ปิดไปนะครับ ทีนี้ เมื่อคลิก ที่ดีไซน์ก็ยังไม่เห็นอะไร ยกเว้นว่าเราต้องเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ คัดออกไปก่อน สังเกตดูนะครับ style sheet เราบอกว่า body นะฮะ หรือส่วนของ body เนี่ย ให้ เป็นสี background สีอะไรนะครับ แล้วก็ข้อความ โอเค ถ้าเราเขียนในหลายบรรทัดนะครับ ให้ ให้เรา enter ลงมานะครับ แล้วก็บอกว่า color นะครับ color ของ ข้อความนะครับ เป็นสีเหลือง ข้อความใดๆที่เป็น อ อยู่ในใน body นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะยกเว้นว่า ส่วนนั้นๆจะถูกเขียนเป็น style sheet อีกทีหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัว P นะครับ <coughs> P ก็คือ paragraph color เท่ากับ เอาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ อันที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย เพื่อแยกความแตกต่างเดี๋ยวผมเอาเป็นสี สีขาวดีกว่า นะครับ ทีนี้ผมลองพิมพ์ ตรงนี้นะครับ P นะฮะ Thailand นะครับ ก็จะสังเกตดูนะครับคำว่า Thailand นะครับที่เป็นแท็ก P เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสี ดำนะครับสีอย่างนี้ดีกว่าสีแดงนะครับค่อนข้างแดงนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ อันนี้เป็น style sheet แบบ internal นะครับ internal มีอีกแบบหนึ่งก็คือจะอยู่ใน ส่วนของ แท็กแต่ละแท็กเลยนะครับ อันนี้จะอยู่ส่วนของ head นะฮะ อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ตรงแท็ก ของมันเลยนะครับ อย่างเช่น โอเคนี่กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะฮะ แล้วก็ P ผมพิมพ์ว่า style นะครับ style back color อ่า color นะครับ เท่ากับ สี ออก สีออกเทาๆแล้วกันนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเทา internal internal เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบก็คือหนึ่ง เขียนโค้ดทั้งหมดอยู่ บน header นะฮะแล้วก็ เขียนโค้ด ไว้ที่แท็กนั้นๆเลยนะครับ มันก็จะมีข้อเสียนะครับ บางทีเราเขียนเป็นหลายๆเพจนะฮะแล้วเราอยากให้ เว็บเพจแต่ละเว็บเนี่ยมี pattern หรือสีหรือฟอนต์เหมือนกันเนี่ยเราก็จะตกแต่งยากนะครับ เราต้องมานั่ง แก้ไข ทีละเพจทีละ ทีละทีละบรรทัดนะฮะทีละจุดที่เราใส่ สไตล์ไว้นะครับ ดังนั้นนะครับ มันจึงมี Style Sheet ที่เป็น external นะครับ ก็คือ create มานะครับ อันนี้ลบไปก่อนนะครับ ก็ save นะครับ ผม save ไปที่ ชื่อ CSS นั่นแหละนะฮะอาจจะ ซี เอส หนึ่ง ซี เอส สอง ก็ได้แล้วแต่ตั้งชื่ออะไร โอเคครับ แล้วผมก็ body นะครับ ผมก็บอกว่า background color เนี่ย ผมเอา enter ก่อน background color ผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วน color พวก text นะฮะผมเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ font size นะฮะผมให้เป็นขนาด สิบหก นะครับ ทีนี้ผมก็ทำการ save จากนั้นผมก็จะลบอันนี้ออกไปก่อนนะครับคอมเมนต์ไว้ดีกว่านะครับพูดถึงคอมเมนต์นะฮะบทที่ผ่านมาผมใส่เครื่องหมายผิดไปนะครับ ต้องเพิ่มขีดสองขีดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันหลังใส่ขีดสองขีดกับเครื่องหมายน้อยกว่านะครับก็เซฟทีนี้เรากลับมาดู ทีนี้ก็ไม่สามารถ body ก็เป็นปกตินะสีขาวทีนี้ style sheet นะฮะเราดึงมาจากภายนอกบ้างนะครับ style sheet นะครับท้ายก็เป็นชนิดแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบุชื่อเขียนผิดครับ เอาใหม่เป็นลิงก์นะฮะ tag link นะครับ แล้วก็ href นะครับ แล้วก็ลิงก์ไปยัง css dot css นะครับ จากนั้นก็ตามด้วย rel เท่ากับ Style Sheet Enter นะครับ แล้วจากนั้นก็ type ก็เป็น ชนิด เท่ากับ เท่ากับ text นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ปิดไปนะครับ ทีนี้ลองอพิมพ์แค่นี้นะฮะ ได้แล้ว แล้วก็ลองเอาเมาส์มาเลือก มาคลิกตรงนี้สังเกตดูนะครับ ตัวนี้ CSS เนี่ย ที่เราบันทึกจะอยู่ใน จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ เป็น ส่วนของ lesson สี่นะฮะ สังเกตดูนะครับ ข้อความจะสีแดงนะครับ แล้วก็ background จะสีน้ำเงินนะฮะ ทีนี้ผมไปเปิด Open สองมาอีกอันหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ เพจสอง ยังไม่มีข้อความอะไรครับ ถ้าเราใส่ไปแบบเมื่อกี้นะฮะ ตรง head ให้คัดลอกนะครับ ตรงจุดนี้มา ถ้าใครจำได้ก็พิมพ์ไปนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ ใช้ ลิงก์ แค่นี้แล้วก็ href ก็พิมพ์ไปเรื่อยๆอ่า ทีนี้เรา วางนะครับ โอเค ทีนี้ก็เราลอง คลิกคลิกที่ดีไซน์นะครับ จะเห็นว่า สอง สองหน้านี้เห็นไหมฮะ pattern เดียวกันละ เวลาเราแก้ก็ไปแก้จุดเดียวนะครับ อย่างเช่นผมเอา back เอาสี color เป็นสี สีตัวอักษรเป็นสีเหลืองนะครับ ผมก็กลับมา ที่นี่นะฮะ นี่ครับก็จะสีเหลือง background ผมเอาเป็นสี มันจะควบคุมง่ายกว่านะครับ เวลาเรา เขียนเว็บถ้าใช้ Style Sheet นะครับ มันจะ การดูแล แก้ไขง่ายมากๆนะครับ มีประโยชน์มากๆ